แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ครม.เคาะขยายเวลาเพิ่มวงเงินใช้จ่ายลดผู้ได้สิทธิ์นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ โฆษกรัฐบาลเผยมติครม.ล่าสุดวันนี้นะคะ เห็นชอบปรับปรุงยิ่งใช้ยิ่งได้เพิ่มวงเงินคำนวณสิทธิ์เป็น 10,000 บาทต่อคนต่อวัน พร้อมขยายเวลาใช้จ่ายถึง 30 พฤศจิกายน 64 นะคะ และลดจำนวนผู้ได้สิทธิ์จาก 4 ล้านเหลือ 1.4 ล้านคน 20 กรกฎาคมนะคะ นายอนุชาบูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ล่าสุดวันนี้นะคะ มีมติอนุมัติการเปลี่ยนแปลงโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ดังนี้ 1 ขยายระยะเวลาการใช้จ่ายเพื่อซื้อสินค้าหรือรับบริการที่ได้รับการสนับสนุน e-voucher จากเดิม 1 กรกฎาคมถึง 30 กันยายน 64 เป็นตั้งแต่ 1 กรกฎาคมถึง 30 พฤศจิกายน 64 นะคะ 2 เพิ่มวงเงินใช้จ่ายสูงสุดที่จะนำมาคำนวณสิทธิ์ไม่เกิน 10,000 บาทต่อคนต่อวัน ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึง 30 พฤศจิกายน โดยยังจำกัดวงเงินใช้จ่ายสูงสุดที่จะนำมาคำนวณสิทธิ์ e-voucher ไม่เกิน 60,000 บาทต่อคน 3 ปรับลดจำนวนกลุ่มเป้าหมายของโครงการ จากเดิมที่มีไม่เกิน 4 ล้านคนเป็นไม่เกิน 1.4 ล้านคน ทำให้กรอบวงเงินโครงการลดลงจาก 28,000 ล้านบาท เป็น 9,800 ล้านบาท หรือลดลงประมาณ 18,200 ล้านบาท ทั้งนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า มีการคาดหมายว่าจากการประกาศข้อกำหนดของศบคที่ผ่านมา ซึ่งให้ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า คอมมูนิตี้มอลล์ หรือสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายกัน ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล และในพื้นที่ 4 จังหวัดภาคใต้ของประเทศ เปิดดำเนินการได้ถึงเวลา 20 นาฬิกา และเปิดให้เฉพาะการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ระยะเวลาอย่างน้อย 14 วัน รวมทั้งร้านค้าและร้านอาหารที่เข้าร่วมโครงการที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าต้องปิดชั่วคราว จึงมีผลให้อาจจะมีผู้ใช้สิทธิ์น้อยลง จึงมีการเปลี่ยนแปลงโครงการเพื่อความเหมาะสมด้วย อัปเดตล่าสุดนะคะ โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ครม.เคาะวันนี้ขยายเวลาเพิ่มวงเงินใช้จ่ายลดผู้ได้สิทธิ์นะคะ